จอมพลป.ก็มีความต้องการที่จะให้ประเทศไทยของเราหรือสยามของเราในยุคนั้นเนี่ยมีความก้าวทันกับประเทศทางแถบตะวันตก ทางแถบยุโรปก็ดีทางแถบอเมริกาก็ดี ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรม นั่นหมายความว่า บังคับ ออกกฎหมายบังคับไม่ให้คนกินหมากไม่ให้คนสวม โจงกระเบนหันมาสวมกระโปรงเหมือนชาวต่างประเทศเขาภาษาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงให้ ไปเข้ากับวัฒนธรรมตะวันตกโดยเปลี่ยนจากวันที่ 13 เมษายนนะครับมาเป็นวันที่ 1 มกราคมเปลี่ยนกันเมื่อปี 2484 นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ยึดถือเอาวัฒนธรรมไทยเอามาเป็นหลักไว้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนั้นสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามก็พยายามที่จะสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาเมื่อก่อนนี้คนเราก็จะเจอกันก็ยกมือไหว้กันเฉยๆแต่สมัยจอมพลป.ก็ให้กล่าวคำว่าสวัสดีด้วย เหมือนกับคำทักทายของฝรั่งเขาแต่ว่าเปลี่ยนเป็นของไทยการเปลี่ยนแปลงที่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่โดยรัฐบาลที่ออกกฎบังคับมาก็เป็นวิถีชีวิตที่ข้ามกระโดดเลยก็ว่าได้และก็เปลี่ยนแปลงนั้นก็ทำให้วิถีชีวิตเท่าที่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกิดในยุคนั้นได้เล่าให้ผมฟังนั้นก็ทุกคนก็กลัวอำนาจของรัฐพอสมควรเลยทีเดียวเพราะนั้นก็ทำตามแต่ว่า รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามนั้นมีวิธีการที่จะทำการประชาสัมพันธ์และปลุกระดมความรู้สึกนึกคิดของให้พี่น้องประชาชนได้กระทำตามนั้นส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการขัดขืน
ผมคิดว่าเงื่อนไขเศรษฐกิจการเมืองสังคมสมัยจอมพลปเนี่ย บีบบังคับนะฮะที่ทำให้จอมพลปเนี่ยจะต้อง คิด ทางออกให้กับชาติ นะฮะอะไรบางอย่างในยุคนั้นนะฮะในที่สุดก็กลายเป็นนโยบายต่างๆที่พลูไหลออกมาจากความคิดของจอมพลป ที่บางคนวันนี้มองแล้วบอกว่า น่าหัวเราะเยาะยกตัวอย่างเช่นบางเรื่องบอกว่า สร้างค่านิยมรักชาติเช่นให้จูบกันตอนเช้าจุมพิตกันตอนเช้าก่อนไปทำงานอะไรเงี้ยแต่แท้จริงนั้นเป็นข้อปลีกย่อยแต่หลักใหญ่ๆก็คือว่าบุคคลคนนี้ในทัศนะผมเนี่ยได้สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาตินี้มากมายทีเดียวนะฮะ ถ้าไม่มีคนอย่างจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยหลายๆอย่างในประเทศนี้ก็คงอาจจะยังไม่เกิดขึ้น
8 นาฬิกา ได้เวลาชักธง เราจะต้องยืนตรงเคารพธงของชาติไทยเคารพธงของชาติไทย
ท่ามกลางการอุบัติขึ้นของไฟสงครามโลกครั้งที่สอง และการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้ปกครองของประเทศสยาม ในฐานะท่านผู้นำที่มีนามว่าจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น ลพบุรีได้รับการจัดสรรพัฒนาให้เป็นเมืองยุทธศาสตร์ทางการทหารที่มีการวางผังเมืองใหม่ในสไตล์ตะวันตกยุคบาโรก คือการสร้างถนนขนาดกว้างขวางอย่างที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าบูลวาร์ด หรือชนชาติอังกฤษบัญญัติให้เรียกว่าแอเวนิว รูปแบบของนักขราซึ่งมีที่หมายตาให้เป็นที่จดจำสร้างจินตภาพด้วยการทำเป็นวงเวียนตรงจุดที่มีเส้นทางมาบรรจบกัน พร้อมทั้งรังสรรค์บันดาลให้มีงานศิลป์ประจำอยู่แต่ละวงเวียนเพื่อให้เป็นดั่งสัญลักษณ์ ที่ประจักษ์ปักอยู่ในความทรงจำของทุกคน นี่คือโครงสร้างผังเมืองแนวใหม่ ที่สร้างความล้ำสมัยให้กับเมืองลพบุรี
ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีการเตรียมเมืองไว้แล้ว เตรียมเมืองเนี่ยเมืองนี้ถูกวางแผนไว้ผังเมืองแผนเมืองดีมากเลยก็มีอนุสาวรีย์ศรีสุริโยไทยอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบเป็นชั้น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 ออกไป เป็นลักษณะของเมืองแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ย มีเหมือนถนนใหญ่แมงมุม
เมืองใหม่ลพบุรีมีการวางผังเมืองให้เป็นการสัญจรที่สะดวกนะเป็นมีวงเวียน ส่งกันเป็นแต่ละวงแต่ละวงแต่ละวงก็ยังมีวงบริวารอีกนะ และยังมีถนนเชื่อมกันอีกวงเวียนแรกเนี่ยของสิ่งหมายตาก่อนเข้าเมืองเนี่ย ก็คงปรารถนาจะสร้างอนุสาวรีย์นะครับซึ่งคนยุคหลังก็เลยมาสานต่อคือสร้างอนุสาวรีย์พระนารายณ์ขึ้นมาณบริเวณใจกลางวงเวียนนั้นเพราะถือว่าเป็นผู้ที่ทรงได้ทำให้เมืองนี้ก้าวหน้าเจริญสิ่งหมายตาที่สองเนี่ยมีจินตนาการว่าหนึ่ง เป็นพานบ้าง นะ เป็นศิวลึงบ้างก็แล้วแต่ แต่หลังจากได้ศึกษาข้อมูลรวมทั้งคำบอกเล่าของผู้ที่เกี่ยวข้องการก่อสร้างก็คือว่า มีผู้คิดจะอนุสาวรีย์ของจอมพลป.เนี่ยวางไว้บนแท่งสูงอันนี้ นะในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นรอบๆแท่งเนี่ยถ้าสังเกตได้ดีก็จะมีลายซึ่งเป็นสัญลักษณ์กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยกำกับอยู่เสมือนหนึ่งจอมพลป.เป็นประมุขผู้นำด้านบริหารของประเทศนะครับแล้วก็มีการระบุในเอกสารหรือคำบอกเล่าต่อไปว่าโครงการนี้เนี่ยจอมพลป.ทราบข่าวเข้าว่า จะมีการทำในรูปแบบดังกล่าวก็บอกให้หยุดซะ เพราะมันการสอพลอมากเกินไป ในที่สุดก็เลยกลายเป็นฐานด้วนๆจุดหมายตาแห่งที่3ที่เป็นวงเวียนนะฮะคือวงเวียนสามประการต่อมาจอมพลป.เองนี่แหละ ก็ได้ มีส่วนร่วมในการให้บูรณะจนกระทั่ง เห็นในปัจจุบันนี้เป็นที่ประดิษฐานพระการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทรงเปิดศาลพระการใหม่เมื่อพ.ศ. 2495 อันนี้ก็เป็น จุดหมายตา วงเวียนที่3นะครับก่อนเป็นเขตเมืองก่อนจะเข้าเมืองเก่าศิลปกรรมสมัยจอมพลป.เนี่ยเราจะเห็นศิลปกรรมแบบนี้ขึ้นมานั่นก็คือความเป็นระเบียบซ้ายขวาเท่ากัน นะฮะ ส่วนประดับประดาลวดลายตกแต่งไม่มีถ้ามีก็เป็น ลวดลายใหญ่ๆโตๆนะฮะหรือหากจะมีรูปประติมากรรม ตกแต่งด้วยก็จะ เหมือนคนจริง แล้วก็เข้มแข็ง ความอ่อนหวานจะลดลงอย่างกรณีตัวคชสีห์ก็ไม่ทำแบบจารีตอีกแล้ว ถ้าหากว่าเอาคชสีห์ตัวนี้ไปเทียบกับคชสีห์ตัวที่ยืนอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมปัจจุบันเนี่ย นะผมคิดว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย นะอันนั้นหวานมากหวานที่ไม่สมเป็นทหารแต่ คชสีห์ตัวนี้เนี่ย ถึงแม้จะงวงสั้นชุดจูแต่พลังทั้งหมดดูว่าโอ้ตัวสัญลักษณ์ทหารที่เข้มแข็งอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าท่านประยุกต์ได้อย่างงดงามซะด้วยซ้ำไป เพราะเป็นศิลปกรรมของมนุษย์ยุค จำต้องเข้มแข็ง เพราะว่ากำลังจะเกิดศึกเหนือเสือใต้กันใหญ่โตมนุษย์เริ่มมีความกระด้างในหัวใจกันทั้งโลกแล้วนะฮะเพราะมันเป็นยุคแห่งการเอารัดเอาเปรียบกันอย่างมากมายนะศิลปกรรมมันก็น่าจะสะท้อนความที่มนุษย์อยากจะบอกว่ามันเป็นถึงยุคเอารัดเอาเปรียบกันมากมายไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ยนะก็ออกมาสะท้อนกับศิลปะที่แข็งกระด้างดังกล่าวไม่ใช่เป็นเพราะจอมพลป.แข็งกระด้าง
จากเนื้อร้องของเพลงฉ่อยที่จอมพลป.พิบูลสงครามใช้ในวันเฉลิมฉลองเปิดเมืองใหม่ในจังหวัดลพบุรี ตรงท่อนที่บอกว่าอยากจะชมเมืองใหม่ ขอเชิญให้ไปลพบุรี ให้พากันไปชมสีเมืองใหม่ นั่น hotel ทหารช่างสูงตระหง่านเมืองไทย มี hotel หลังโต ดูสวยโก๋เป็นของแปลกสำหรับไว้รับท่าแขกที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย นี่คือหลักฐานชั้นดีที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ สื่อถึงปณิธานของท่านผู้นำตอกย้ำให้เราได้รู้ว่าเมืองใหม่ในยุคสมัยสยามผลัดใบ เปลี่ยนเป็นประเทศไทย ที่นี่คืออาณาจักรที่ท่านผู้นำรักและภูมิใจมากเพียงใด
เราสนับสนุน ป.พิบูลสงครามเราจะต้องทำตาม นำของชาติไทยตามผู้นำของชาติไทย8 นาฬิกา ได้เวลาชักธง เราจะต้องยืนตรงเขา